สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือเรียนในรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กันค่ะ บทที่ 5 ชีวิตใหม่ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง คู่ ตู้ ซื้อ ก้าว อ่าน ชิม เงิน ส้ม กะทิ น้องชาย มะม่วง ผักบุ้ง บะหมี่ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว เครื่องเขียน น้อยหน่า ธนาคาร มะพร้าวอ่อน ไอศกรีม เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ ปุ่ม แลก เยี่ยม เที่ยว เมือง เพิ่ม ส่วน ธุระ รู้สึก ชายป่า เข้าใจ เจ้ามือ รู้จัก ประจำ เดี๋ยวเดียว ตื่นเต้น ต้มยำ โอกาส ตาหวาน อย่างไร บัตรแข็ง เย็นเฉียบ วิตามินเอ จุดนัดพบ จุดพักช้าง เจ้าหน้าที่ ชีวิตใหม่ ตอนสายๆ ขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวัน พี่ชายของควานโพ ขับรถมารับใบโบก ใบบัว ไปส่งที่ปางช้างหลวงก่อน ส่วนช้างเชือกอื่นๆรออยู่ที่นี่ ภูผาและน้ำใส ขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อนขึ้นรถ เมื่อนั่งรถแล้ว ทั้งช้างทั้งคนยังคงเล่นกันอย่างสนุกสนาน ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ถ้าคิดถึงเมื่อไรก็มาเยี่ยมกันได้ ที่ปางช้างหลวง เจ้าหน้าที่รู้จักดาราช้างน้อยคู่นี้ดี ตั้งแต่แสดงงานช้างที่จังหวัด ก่อนจะเดินเข้าโรงเรียน ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผา แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามอง ไม่ชูงวง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ไม่ร้องเอิกเอิกแอ๊กแอ๊ก มีแต่เสียงโป๊กเป๊กและกรุงกริ่งเท่านั้น ลุงวันเข้าใจว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไรจึงหันมาชวน ไป ไปเที่ยวในเมืองกัน ไปดูอะไรสนุกสนุก หาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า ไป ไปขึ้นรถ ผู้ใหญ่ขอแวะทำธุระที่ธนาคารก่อน เด็กๆตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยไป ในธนาคารเย็นเฉียบ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ พ่อของเด็กทั้งสองคนหยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้ กดปุ่มโน้นปุ่มนี้ เดี๋ยวเดียวได้เงินออกมา เด็กๆอยากรู้ว่าเงินออกมาได้อย่างไร ทุกคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว เพราะนานๆจะได้มีโอกาสกินของชอบ ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ภูผาสั่งบะหมี่แห้ง แต่น้ำใสสั่งเย็นตาโฟ แล้วบอกว่าดีนะ ได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วย ตาจะได้หวานไง แล้วทำท่าตาหวาน ทุกคนเลยได้หัวเราะกัน มื้อนี้พ่อของภูผาขอเป็นเจ้ามือ พ่อของน้ำใสไม่ยอมน้อยหน้า พาทุกคนไปเลี้ยงไอศกรีมที่ร้านใกล้ๆ ไอศกรีมมีหลายรส ทั้งรสทุเรียน กะทิ มะพร้าวอ่อน มะม่วง และส้ม ใครอยากกินอะไรสั่งเอง พอชิมคำแรก ภูผาพูดขึ้นว่า อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะน้ำใสนะ น้ำใสพยักหน้าเห็นด้วย แล้วสั่งเพิ่มอีกคนละถ้วย ภูผาและน้ำใสขอไปร้านหนังสือ เพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ ทั้งสองคนใช้เวลา เลือกหนังสืออยู่นาน ต่างคนต่างซื้อหนังสือไม่ซ้ำกันจะได้แลกกันอ่าน หมดเวลาแล้ว ลุงวันต้องขับรถไปส่งน้องชาย และควานมิ่งที่จุดพักช้าง เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ ส่วนเด็กๆต้องค้างคืนที่บ้านลุงวัน เพราะวันรุ่งขึ้น ลุงวันจึงจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน จบแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชีวิตใหม่ของใบโบกและใบบัว เด็กๆล่ะคะ มีชีวิตใหม่อย่างไรกันบ้าง เราทุกคนมีชีวิตใหม่กันได้ทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูกวางก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ